ภาษา Thai พาสนุก
สวัสดีครับพี่อ้อน้องเอม
อ้าว
อ้าว
สวัสดีจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะพี่อู๋
เป็นยังไงมายังไงจ๊ะเนี่ยถึงได้มาที่นี่ได้อ่ะ
ผมเอากระเช้าของขวัญมาสวัสดีปีใหม่นะครับ
อ๋อสวัสดีปีใหม่จ้าอ่ะนั่งก่อนสิจ้า
ค่ะพี่อ้อ
ครับครับ ปีใหม่ปีนี้ขอให้พี่อ้อกับน้องเอมสุขภาพแข็งแรงนะครับโดยเฉพาะน้องเอมเนี่ยก็ขอให้สวยวันสวยคืนนะจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่อู๋
คือผมมีเรื่องจะรบกวนนะครับพี่อ้อ
แหมพี่อู๋น่ารักน่ารักแบบนี้พี่อ้อเขาช่วยหมดละค่ะ
อ่ะแล้วมีเรื่องอะไรล่ะจ๊ะ
คือน้องชายผมเขาได้การบ้านมานะครับเกี่ยวกับการเขียนเรียงความเรื่องประเพณีการทำบุญของไทยนะครับ
อ้าวแล้วเขาอยากจะเลือกเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรล่ะ
เกี่ยววันสารทไทยนะครับพอดีคอมที่บ้านเสียครับแล้วน้องชายผมก็เลยหาข้อมูลไม่ได้เลยต้องมารบกวนพี่อ้อเนี่ยครับ
เอ๊ะวันสารทไทยเอ็มก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่าคำนี้แปลว่าอะไร
คืออย่างนี้จ้ะวันสารทไทยเนี่ยนะก็เป็นวันที่มีการทำบุญตักบาตรเพื่อแสดงความกตัญญูต่อพระแม่โพสพนะจ๊ะหรือว่าผีไร่ผีนาที่ช่วยดูแลรักษาข้าวกล้าในนาให้เจริญงอกงามดีอะจ้ะในช่วงเดือน10ข้าวกล้าเนี่ยกำลังงอกงามและรอเก็บเกี่ยวเมื่อสุกจึงมีเวลาว่างพอที่จะทำบุญแล้วก็ยังเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยนะจ๊ะ
แล้วคำว่าสารทเนี่ยแปลว่าอะไรอะคะพี่อ้อ
อ๋อคำว่าสารทเนี่ยนะน่าจะมาจากภาษาอินเดียนะจ๊ะที่มีความหมายว่าฤดูนะจ๊ะซึ่งเขาเชื่อกันนะว่าคนไทยเนี่ยน่าจะรับเอาประเพณีวันสารทเนี่ยมาจากศาสนาพราหมณ์ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะจ๊ะ
แล้ววันสารทไทยนี่ตรงกับวันที่เท่าไหร่ล่ะครับ
วันสารทไทยเนี่ยตรงกับวันแรม15ค่ำเดือน10ของทุกปีนะจ๊ะ
โอ้โหความเป็นมากับความหมายเนี่ยยาวมากเลยค่ะอย่างเงี้ยน้องชายพี่อู๋ต้องมีเรื่องดีๆเขียนเยอะแยะแน่นอนเลย
เออพี่อ้อครับเดี๋ยวผมไปตามน้องชายผมมาก่อนได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
แล้วพี่อ้อช่วยอธิบายอีกรอบนึงพอดีเมื่อกี้ผมลืมจดนะครับ
อ้าว ทำไมอย่างเงี้ยโอ้
เดี๋ยวผมไปตามน้องชายผมก่อนนะครับ
โอ๊ย
ไปแล้วครับ
เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยอะเราอะ